สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters ทุกท่านนะครับวันนี้รายงานสดจากบริเวณด้านหน้าของสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับกับกลุ่มรักแผ่นดินเกิดนะครับที่วันนี้รวมพลนะครับมาเพื่อ แจ้งความนะครับดำเนินคดีนะฮะ กับอธิการบดีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรวมถึงผู้ที่มี ส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ครับ เพื่อ มาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่ เหตุการณ์ธรรมศาสตร์จะไม่ทนนะครับ
ครับนอกเหนือจากที่วันนี้นะครับที่เราจะมา เรียกร้อง วันนี้นะครับ ที่เรามาเนี่ยมาจากกลุ่ม ของกลุ่มรักแผ่นดินเกิดนะครับผมโดย การนำของผมนายบัญชาบุญพยุงนะครับ ก่อนที่เราจะมาแถลงการเกี่ยวกับข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาดำเนินการในส่วนของการกล่าวโทษกลุ่มบุคคลนะครับแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนต่างๆนะครับในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมปราศัยในวันที่ 10 สิงหาคมนะครับที่ ลานพญานาคนะครับผมณธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับนอกจากที่เราจะมากล่าวโทษแล้วเนี่ยเราขอแถลงการ เกี่ยวกับข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นนะครับ ข้าพเจ้าในฐานะตัวแทนของกลุ่มรักแผ่นดินเกิดใครขอเรียกร้องต่อนางเกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและนายปริญญาเทวานฤมิตกุล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าเหตุการณ์ที่ลานพญานาคมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 การชุมนุมมีการปราศัยในเนื้อหาที่จาบจ้วงล่วงละเมิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งและเคารพสักการะสูงสุดของปวงชนชาวไทยซึ่งผู้ใดจะกล่าวหาและล่วงละเมิดมิได้ ทำให้เกิดผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนและมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากต่อชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อให้เกิดผลกระทบและสร้างความแตกแยกความสามัคคีและสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนของชาติซึ่งท่านในฐานะอธิการบดีและรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้อนุญาตให้ใช้สถานที่จัดการชุมนุมทราบและรับรู้ถึงพฤติกรรมในการปราศัยของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นอย่างดีแต่ไม่ระงับยับยั้งกลับปล่อยให้มีการปราศัยจาบจ้วงล่วงละเมิดริดรอนพระราชอำนาจริดรอนสิทธิเสรีภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนชาวไทยถือได้ว่าท่านทั้งสองเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดดังกล่าวข้างต้น นอกจากท่านทั้งสองจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแล้วท่านทั้งสองจะกระทำแต่เพียงการออกมาชี้แจงแสดงความเสียใจขออภัยและขอโทษต่อประชาชนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นมิได้ ดังนั้นกลุ่มรักแผ่นดินเกิดขอเรียกร้องท่านอธิการบดี และรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ควรแสดงความรับผิดชอบอย่างสูงสุดด้วยการกราบขอพระราชทานอภัยโทษต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนชาวไทยและควรลาออกจากตำแหน่งอธิการบดีและรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และในตำแหน่งระดับผู้บริหารอื่นทั้งหมดของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อธำรงไว้ซึ่งวัตถุประสงค์และปณิธานอีกทั้งรักษาชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยที่เป็นสถานศึกษาทางวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงอันมีวัตถุประสงค์และปณิธานตามมาตรา 7 ของพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พ.ศ. 2558 ซึ่งจะต้องเป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้องดีงามและพึงปรารถนาอีกทั้งมีสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและประเทศชาติโดยการให้บรรลุวัตถุประสงค์และปณิธานดังกล่าวนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต้องดำเนินการยึดหลักความรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติตามมาตรา 8 ของพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 2558 ดังกล่าวนี้ด้วยโดยสรุปนะครับ ในการที่ข้อเรียกร้องของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ข้อด้วยกันข้อ 1 ขอให้ทาง อธิการบดีและรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ดำเนินการโดยการขอพระราชทานอภัยโทษในสิ่งที่ได้กระทำล่วงเกิน 2 ให้ทั้งสองท่าน รับผิดชอบโดยการลาออกจากตำแหน่งอธิการบดีและรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสุดท้ายคือ ให้ มีการลาออกจากตำแหน่งในระดับผู้บริหารอื่นใดทั้งหมดของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยครับ
แล้วนี้จะมาแจ้งความตำรวจด้วยหรือไม่แจ้งความในข้อหาอะไร
ด้วยครับผมด้วยครับ
แจ้งความในข้อหาอะไรบ้างครับ
ที่เราจะมากล่าวโทษในวันนี้นะครับ นอกจากที่เมื่อกี้ได้มีการข้อเรียกร้องเนี่ยเราจะมีการกล่าวโทษในส่วนของ กฎหมายและธรรมนูญมาตรา 6 นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องการห้าม ก้าวล่วงหรือละเมิดหรือการให้ร้าย พระมหากษัตริย์นะครับผม แล้วก็ พระราชกำหนดพรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 116 นะครับแล้วก็ ผู้ดำเนินการชุมนุมที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนครับ
สำหรับแกนนำมีใครบ้างครับที่เราจะดำเนินคดี
ก็เท่าที่ทางสื่อมวลชนได้ทราบนะครับก็เห็นอยู่แล้วเป็นที่ประจักษ์นะครับผมนะครับแต่ในส่วนของรายชื่อบุคคลเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำรายชื่อเนี่ยส่งให้กับพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อที่จะให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดต่อไปครับ
กี่คนนะคะแกนนำที่
ครับ
กี่คนนะคะ
ก็ เท่าที่ทราบตามข่าวไม่ต่ำกว่า10 คนครับผม นะครับเดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ดำเนินการนำเอกสารไปให้การผู้พนักงานสอบสวนก่อนแล้วกันนะครับ
ที่จะดำเนินคดีนี่คือมีอธิการรองอธิการแล้วก็แกนนำนักศึกษาที่ขึ้นเวทีวันนั้นใช่ไหมครับ
ก็เท่าที่ตรวจสอบพบเบื้องต้นนะครับก็คือพูดง่ายๆคือทั้งตัวการแล้วก็ผู้สนับสนุนให้เกิดการชุมนุมเกิดขึ้นนะครับ
ครับแล้วข้อเรียกร้อง3ข้อที่ต้องการนะครับคืออยากให้ทางมหาวิทยาลัยออกมาตอบโต้หรือว่ามีผล ภายในมีข้อกำหนดเวลาไหมครับ
ขอให้เร็วที่สุดครับผมเพราะขณะนี้เนี่ย ทุกคนนะครับได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความไม่ชอบธรรมอย่างมากนะครับเป็นการก้าวล่วงในสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่เคารพรัก ในส่วนของทุกคนที่เป็นคนไทยอะครับผมขอให้รีบออกมาแล้วก็รับผิดชอบแล้วก็ทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มรักแผ่นดินเกิดทั้ง3ข้อครับ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปคนเดียว ขอชื่อหน่อยนะ
บัญชาครับผม
รบกวนใช้
ครับวันนี้คุณบัญชานะครับกลุ่มรักแผ่นดินเกิดนะครับนำ มีประชาชนนะครับมาเพื่อ ยื่น
บุญพยุงครับผมบุญพยุงครับ
ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับแก่พนักงานสอบสวนที่สภ.คลองหลวงครับเนื่องจากการจัดกิจกรรมธรรมศาสตร์จะไม่ทนเมื่อวันที่10สิงหาคมที่ผ่านมาที่ระบุว่ามีการก้าวล่วงสถาบันนะครับวันนี้จะมีการ เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดำเนินคดีในมาตรา6นะครับของรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็เรื่องของม.116นะครับยุยงปลุกปั่นนะครับแล้ว ก็ยังมีข้อเรียกร้องนะครับ3ข้อนะครับ1ก็คือต้องการให้อธิการบดีและรองอธิการบดีนะครับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลาออกจากตำแหน่งนะครับ2ก็คือเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ กับพระมหากษัตริย์นะครับที่ได้มีการก้าวล่วงไปนะครับแล้วก็3ก็คือเรื่องของการลาออกจากตำแหน่งบริหารทั้งหมดของ อธิการบดีและรองอธิการบดีในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับรวมถึงวันนี้การร้องทุกข์กล่าวโทษนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ร้องทุกข์กับผู้บริหารเท่านั้นนะครับยังร้องทุกข์กับแกนนำนักศึกษาที่จัดกิจกรรมด้วยนะครับ สัมภาษณ์ได้ไหมครับ สัมภาษณ์ได้ไหมครับ อ๋อ ครับ มีท่านไหนให้สัมภาษณ์ได้ไหมครับ ว่า ครับ เหตุผลที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับมา
กำนันบอกไปดิกำนันรับไม่ได้อะเขาดูถูกสถาบันน่ะกำนันก็บอกไปดิ
ครับ เป็นกำนันที่ไหนครับ อ๋อไม่ได้เป็นกำนัน อ๋อเป็นฉายา วันนี้เดินทางมาจากที่ไหนกันครับที่ อ๋อมาจากในเมืองมาที่นี่ ครับ นี่มาจากหลากหลายที่ใช่ไหมครับเป็นกลุ่มที่รวมกันอยู่แล้วเป็นกลุ่มรักแผ่นดินเกิดที่ ครับ
คุยเดี๋ยวก็
มีไหมฮะ ครับ ครับ
เนี่ยครับคนนี้โมโหสุดเลยครับเมื่อคืนอ่ะคนนี้โมโหสุดเลย
อยาก ได้ครับ เหตุผลที่มาทำกิจกรรมในวันนี้ครับอยากให้ชี้แจงกับสังคมครับว่า ครับ ได้ไหมฮะ ครับ ครับ โอเคครับขอบคุณครับ แล้วทางกลุ่มจะไปทำกิจกรรมที่ไหนต่อไหมครับหรือว่าวันนี้แค่มายื่นข้อเรียกร้องแล้วก็ เดี๋ยวกลับแล้ว โอเคครับผม
ก็ดูครับก็ไม่มีอะไรคืบหน้าก็ค่อยมากันใหม่
ก็จะติดตามอย่างแน่นอน
ครับติดตามครับติดตามแน่นอน
และอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีด้วยนะครับแล้วก็
ก็ให้เร็วที่สุดครับให้เร็วที่สุด
ครับรวมถึงอธิการรองอธิการ
ครับ
นักศึกษา
ใช่ครับ
ครับ
เอาถูกต้องไม่เอาถูกใจครับ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณด้านหน้าของสภ.คลองหลวงครับคุณผู้ชมที่กลุ่มรักแผ่นดินเกิดนะครับ มายื่นเอกสารนะครับเพื่อร้องโทษนะครับ ให้พนักงานสอบสวนนะครับได้ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำกิจกรรมนะครับรวมถึงวันนี้มีข้อเรียกร้อง3ข้อครับถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เกศินีวิทูลชาตินะครับท่านเกศินีวิทูลชาตินะครับแล้วก็ท่านปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับท่านรองอธิการบดีนะครับทั้งสองท่าน ว่าต้องรับผิดชอบด้วยการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับรวมถึงต้องลาออกจากตำแหน่งนะฮะทั้งตำแหน่งที่เป็นอธิการบดีรองอธิการบดีรวมถึงตำแหน่งบริหารทั้งหมดนะครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่มีส่วนทำให้เกิดกิจกรรมเมื่อวันที่10สิงหาคมธรรมศาสตร์จะไม่ทนขึ้นที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับซึ่งที่นี่ก็คือสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งก็เป็น สถานีตำรวจที่ดูแลพื้นที่รับผิดชอบ ในธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ ผู้ชุมนุมนะฮะก็มีการ ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเหตุผลที่มาในวันนี้เนื่องจากว่า รักในประเทศชาติสถาบันนะครับแล้วก็อยากให้บ้านเมืองมีความสงบสุขนะครับ ก็มองว่าการทำกิจกรรมดังกล่าวนั้นนะครับ ส่งผลให้เกิดความ แตกแยกขัดแย้งขึ้นในสังคมบ้านเมืองนะครับก็อยากให้มีการดำเนินคดี ครับผมซึ่งทางแกนนำก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปนะครับว่าจะมีการดำเนินคดีในมาตรา6นะครับ เรื่องของการ เกี่ยวกับ มาตราที่ พูดถึง การก้าวล่วงพระมหากษัตริย์นะครับ รวมถึงมาตรา116นะครับ ที่เป็นเรื่องของการยุยงปลุกปั่นครับ โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับที่สภ.คลองหลวงครับวันนี้ ทนลิ้นสดใส The Reporters รายงานจากสภ.คลองหลวงครับ